สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับบุญนำโชคกับพาพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับผมมาสัมภาษณ์นะครับ คุณป้าท่านหนึ่งนะครับคุณป้าท่านหนึ่งนะครับว่าเพิ่นสิมีแนวทางจังใดมาฝากมาตอนพี่น้อง FC จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค ได้ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่แหละครับ พ่อนั่งอยู่นี่พอดี คุณยายอไปได้เลขมาแตาใส
เอาฝันเอาเองนี่ล่ะ
โอ้เป็นเลขฝัน
ค่ะ
โอ้
เป็นเลขฝันแต่ไม่ได้ตี บ่ได้ตีวางสันสีเลขคือมันนอนเสียบไปแล้วมันก็จะเป็นตัวเลขมา
ครับ
เป็นความรู้สึกเครื่องรับเครื่องตื่น
โอ้
งวดที่ออก17 17ก็ได้175
175งวด17นะ
จ้า มันตัดบ่เป็นมันออกทางหน้าแหม
โอ้
แต่งวดต่อมางวดที่แล้วก็คือ416
416
จ้า
ตัดเลนบ่บัดนี่
ตัด16แล้ว1441บ่ซื้อนี่
เอ้า อหย่างคือว่าจังสั่นเนาะบัดนี่
มันก็เป็นซั่น เอา ซื้อซะดิสิเอาคักๆงวดนี่มันคือเป็นซั่นซั่นพัดลืมนี่หั่นป้าลืม
โอ้
บาดนี้งวดนี้ ก็สิซื้ออยู่คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เป็นคือกัน
เป็นฝันคือกัน
จ้าเป็นฝันคือกันฝันตอน6
เดี๋ยวให้
โมงเช้าก่อนสิแจ้ง ตอน6 โมงเช้าก่อนสิแจ้งก็ฝัน เป็นลางๆ
ครับ
บ่แม่นคนมาซ้ำดิความรู้สึกว่าเป็นเลขตัวนั้นโลด
โอ้
บ่ได้เขียนเป็นตัวบ่ได้หยัง
ความรู้สึกว่าเป็นเลขตัวนั้นเลย
ตื่นขึ้นมา เป็นความรู้สึก ได้มา3ตัวคือกัน
ได้มา3ตัว
จักสิแม่นบ่แม่นคันคืองวด2งวดนั่นน่ะ ก็สิแม่นอยู่
แล้วซื้อไว้ไปป่ะนี่
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
โอ้ซื้อลอตเตอรี่
จ้าแต่มันบ่ได้ตรง
แล้วลงใต้น้ำไว้ไปนี่
ป้านะ
ใต้น้ำ
ยัง
ฮะ
<laughs> ยังคือกโม
<laughs>
เลขที่ฝันงวดนี้นะ ซื้อไว้แล้วก็มันก็บ่ตรงเนาะ คิดว่าในความรู้สึก
ครับ
เป็นคือตะเกาที่ผ่านมา2งวดนั่น
ครับ
ความรู้สึกคือ ว่าแม่น512เอาคือสิตรงวันแม่แท้ป้าวางสิคือในใจนี่512เฮาสิซื้อจั่งใดสิซื้อ5115ดาบเนาะ
ครับ
เที่ยก่อนก็ซื้อ416ไปตัดเอาแต่1661 1441ป้าบ่ตัดนี่
512ติโอ้ยคืองามเถอะ
512มักนำบ่
มักแต่บัดนี้คันเว้าในลักษณะนี้นี่ 3 ตัวมา 2ตัว
แต่ว่า มันออกข้างหน้า ค่ะ
3ตัวมา2ตัวบัดนี้ งวดนี้ผมมักอันนี้คันเว้ามาว่า512แม่นบ่
จ้า
ผมมัก 52บัดนี้
512 นั่นตัว
เพราะว่าหาหนึ่งหนึ่งหามนออกไปเลยดิ
ป้าสิเว้าสู่ฟังงวดก่อนเด้อคันมันเจ้าซื้อดีๆเจ้าสิถือคันผู้ฉลาด
ครับ
อันนี้ก็โง่ทั้งซื้อพร้อม ซื้ออยู่ดิ
<laughs>
416 100คูณ100
อ่า
3ตัวน่ะ
ครับ
บัดนี้ซื้อ16 เนี่ยเอา16
ครับ
61มันออกแล้วซื้อน้อยๆ ซื้อพอได้ฟังว่าซั่น
อืม
บัดนี้14 41บ่ซื้อแล้วบัดนี้6 6446
ครับ
ถ้าหันหัว6ลงมันจะเป็น
เก้า
9ถือทั้งล่างทั้งบนคันผู้ว่าปึกปึกอีดี
อืม
ใกล้พ่อโตบ่า
อืม ทั้งที่ได้มาแค่หางเดียวนี่นะสามตัวหางเดียวเลย
งวดที่น่ะ ทุกเทีย
โอ้
ปีที่แล้วปีกายนี่816
ครับ
มีคนมา คือเก่าน่ะ เป็นนะ
เป็นคือจังมาซิมหูนี่บ่
บอนมาซ้ำมันเป็นความรู้สึกเครื่องหลับเครื่องตื่นนอนอยู่ผู้เดียวสมาธิเฮานะ
โอ
มันบ่มีคนกวนเพราะว่านอนอยู่บ้านผู้เดียว
้ โอ
มัน้ชอบฝัน เป็นจัน
โอ้ เข้าท่า
งวดนี้เป็นไดบุนี่
ส่งคืออยู่ผมว่า
ซื้อไว้แล้วในนี่ล่ะลอตเตอรี่น่ะ
แม่นบ่
ให้โชว์เบิ่งบ่
มาเอามาโชว์ดู
มันก็บ่ได้หา มันบ่ได้หาบ่ตามเฮาคิดเฮาว่าสิคัน516น่ะสิเอาเป็นชุดเลยดิ มันมีหน่อยเดียว ใช่แล้วลอตเตอรี่ในนี่ หาเบิ่งก่อน อย่าว่าหลงหม่องไว้เด้อ สิได้ไปหาที่บาทนี่
แต่จริงๆใจมักหามันบ่
เอ้ามันเป็นหาแม่นี่มันได้ไรซีนี่แม่ นี่
โอ
ป้าซื้อไว้มันได้ใบเดียวนึงหำ
้
ได้ใบเดียวนึงเอา FC เจ้าเบิ่งรุ่น นี่ละป้า
412เลขท้าย412แต่จริงๆแล้วที่ฝันได้คือ512
512ยังมาเกิดอยู่เอา12บ่ออกโดนแล้วมันคือสิตรงกับปั้นแม่แต่เนาะ
โอ้โอ้แมนแมนแมน
ยานเรียกตัวนี้อันนี้คืออยู่
12 12
นั่นแหละ คือสิวางใดบุญนำโชคสิวางใดนี่
ผมก็มักยุ่นแล้ว
อันนี้ให้เพิ่นเป็นแนวทางนี่
แมนแมน
หามี FC เจ้ามักนำ
ครับ
ก็บอกไปว่ามันสิเป็นใดนี่ล่ะ
อืม
หามันแม่น
412แต่จริงๆคือฝันได้512
มันได้ ฝันได้512มันเป็นล่างๆ
ครับ
แต่ก่อนป้าเคยฝันให้ป้าเว้าบ่
อืม เอากับเว้ามาแม่
ให้ป้าเว้าบ่
<laughs> เว้าเว้าเลย
แต่พ่อใหญ่เสียไป
ครับ
เราตายไปแม่นบ่
ครับ
6 โมงเช้าพอดีปั๊บตอนนั้นอยู่แฟด นอนอยู่แฟดมัน6 โมงแล้วมันพอลุก มีคนมามือนั้นหวยออกพอดี มันหลายปีมาแล้วเนาะ
ครับ
ก็มาซ้ำว่าเก้าเกียรเด้อเก้าเกียรเด้อนี่
โอ้
ก็เก้าเกียรอีนี่ เที่ยนั่นน่ะคือเป็นน้ำสมาธิเฮาบ่เฮาอยู่สงบบ่ใครไปชุงสิงกับไผช่วงนั้นน่ะ
ครับ
แม่นอีหลีเข้ม แม่ก็ได้ฝันอีหลี ฝันวางจันอีหลี
เอาสิผมว่าไหนๆก็ได้มาแค่สามตัวนี่512ผมว่าเอาจับวินกันให้เบิดเลย
กับอันเน้นหกหางบ่เป็นนี่ก็ปึก
จับวินกันให้เบิด
ขนาดมันออกทั้งหน้าอันรวยบ่เลิกก็ยังถามอยู่เนาะ
ว่า
ว่ามันออกทะเลเลขเจ้าน่ะออก17น่ะเจ้าหันบ่ซื้อทั้งหน้า ตรงกันกับเลขประวอนว่าซั่นงวดนั่นก็แม่นอีหลีประวอนก็ให้ 97กับ้
อืม โอ ครับ
17ก็ถืออีหลี ตอนนั้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดได้นะ อันนี้ก็ถืออยู่ดินอันหมองเฮานั่งอยู่
ถืออยู่บ่
ถือกมันมีต้นไม้อยู่หั่น
โอ
ต้น้ไม้นำโชคเจ้าไปเบิ่งแม่นั่น
อีหลีน่ะ
เอาไกอีหลีตัวของยายผ่องน่ะถือก3 งวด
มันเป็นจังไดต้นไม้นำโชคลองเว้าให้ผมฟังดู
เอานั่นนี่ไปเบิ่งดูไม้เพิ่น
บ่แม่นหมายถึงว่าเลขมันขึ้นนำใบบ่หรือจังได
ขึ้นน้ำใบเพิ่นบูชาทุกวันพระ
ว้าวบาดนี่เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน
ของยายผ่อง
เดี๋ยวมันสิหลงกันนะจบคลิปนี้ก่อน
นั่นแหละ นั่นแหละ งวดที่แล้วเราซื้อ503 530ซื้อออมสินมันบ่
ครับ ครับ
มันออก830บ่ เราซื้อออมสินนี่
อืม
นั่นแหละเป็นสั้นน่ะ
โอ
เดี๋ยวเจ้าจบคลิปนี้แล้วเจ้าย่างไปเบิ้ง
้ ครับ
ย่างไปเบิ้ง
เดี๋ยวสิพา FC ยังไปเบิ่งอยู่
นั่นแหละ เพิ่นบูชาทุกวันศีล
โอ
บ้านยายผ่องนี่นะเราถือ3
้
งวดเรียนกัน ผู้อื่นมาเบิ่งเป็นตัวหนึ่งแต่ตัวเล่าผัดได้
อืมแปลกดีคือกัน
มันเป็นไม้อีหยังบุเพิ่นว่าไม้มงคลเพิ่นกับบูชาจุดธูปทุกวันพระ
ครับ
มันออกเป็นตัวเลขเลยเอิ้นคนมาเบิ่งกับแม่นอีหลี ตอนหวยออกแล้วนะ92แล้วก็ได้ 10,000ยายผ่องบ่เคยเล่นเลขแหม
ครับ โอ้ถือเสย
06ก็แม่น02ก็แม่นเอา
เอาอีหยังก็สิถือดีปานนั้น
ก็ถือตัว
โอ้แปลกดีกันเดี๋ยวย่างไปเบิ่ง
นั่นล่ะ
แต่สำหรับของคุณยายออนี่คือ512
512คิดว่า
อืม
แต่ว่ายายก็สิซื้ออยู่ซื้อไว้
ให้ทาง FC เอาไปวิ่นกันเอาเนาะ
จ้า
512นี่
ให้เพิ่นลองเบิ่งเป็นไหนมัน
หรือว่าถ้าบ่
สิมาคืองวดก่อนบ่
อ่า
คือ416น่ะ
ครับ
นี่ปึกโพดเนาะป้าก็ปึก คิดว่าเอาเน้นๆรักสิรักถือคนเดียวก็น่าผุนดี
<laughs>
<laughs>
โอ้ย เลขสามตัวหนึ่งก็บ่ซื้อให้เบิดเนาะ
จังว่ายาย รวยไม่เลิกแล้วว่าให้ตัว
อ๋อ
ว่าเจ้าคือปึกโพดแถวฉันเอากระปึกอีนล่ะฉันบอกว่ากับเรา
อืม ความหมายน่ะเพราะ มีการที่เพิ่นมาซ้ำหูนี่ หลายเทื่อแล้ว
หลายอยู่
แล้วมันก็เข้า
ก็เข้าจ้ะ
งวดนี้เลยคิดว่าจั่งใดก็สิบ่พลาดแม่นบ่
ก็คิดอยู่
อืม
50 50ซะเย้าร้อยเถอะหาเพิ่นด่ากันมันบ่แม่นนะ
อืม
เอา50ซะเพราะว่าคนฝึก
โอ้ยกล้องกับสั้นขากล้องลืมออกมา นี่
เอา50ซะเนาะคันว่าเต็มร้อยจังซั่นจังซี่มันบ่แม่นหา FC เจ้าว่า เพราะว่าเจ้าอยากสัมภาษณ์ป้าเด้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทั้ง FC นะคันคุณพ่อคุณแม่มักกะจัดนะครับคันขัดกะพาน
จ้า
คันมักนำคุณยายออก็คือจัดโลด ตัวนี้ละ512
จ้า 512มันสิมาบ่
512 สิไปตัดเลนสิไปวิ่นกันจังไดก็ลองเบิง แต่ที่ผ่านๆมาคันในลักษณะว่าเป็นฝันแล้วมีคนมาซ้ำจังสิมันเข้าตลอด ในสามตัวสามตัวมาสองตัว
งวดนั้นเฮาก็คือกัน
ครับ
งวดแต่ปีกาย
ครับ
ที่มันออก81กับ22นะมันหลายปีมาแล้ว
ครับ ครับ
ไปส่งไม้กับลูกมันบ่ไปไกลๆพุ่น
ครับ
ไปเลาะบ้าน หยังเกาะ บ้านผ่านศึก4 ผ่านศึก1หวยเขาทวนหวยพอดีเฮาไปส่งไม้กับลูก
ครับ ครับ
ว่าเลขหวยออกตัวใดว่าซั่น
ครับ
ฝันได้คือกันเขียนให้เลย
อืม
เขียนให้ป้าเลยเขียนเอาซอสีดำมาเขียนทั้งเทิงแหม
อืม
มันออกล่าง81บน 22ปีนั่นน่ะ
ครับ โอ้
ถือทั้งล่างทั้งบนแหมป้าน่ะ มันเป็นลักษณะคล้ายกันป้าฝันบัดนี้ก็ได้
โอ้
หันบ่เขียน
เดี๋ยว ผมสิลองเล่นน้ำอยู่ผมสิลองเอาไว้น้ำอยู่
เอากะล่องกะเจ้ากะล่องเบิงอย่าไปเสียหลายวะ
ก็บ่เสียหลายก็
หามันหลายมัน3 งวดแล้ว
5บาท 10 บาทผมเล่นนะ5 บาท 10 บาท
จ้า นั่นล่ะกะล่องเจ้าล่องไปเอามาใส่เบิง
ครับ
ที่เด็กเจ้ามัก
เนาะก็ชัดเจน
บ่ได้วงดอกบ่ได้วงดอก
บ่ต้องวงเลขตัวเดียวหนึ่ง 512ก็ชัดเจน
จ้า
ก็สำหรับแนวทางของคุณยายออนะครับ
ค่ะ
เนาะก็ขอบคุณคุณยายออครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปันทาง FC
ค่ะ
ก็คันสมมุติว่ามันเข้าก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
กะเขียนแม่น จ้า
คันบ่เข้าก็มาสัมภาษณ์คือเก่านั่นล่ะ
จ้าหามันมีแนวใดเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
ได้เลขแล้ววะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ขอบคุณคุณยายออครับ